สวัสดีครับ ผม Takchaiyarer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Hunty Zombie นะครับ map นักล่าซอมบี้นะครับผม และ map นี้ได้มีการอัปเดตใหม่นะครับผม ผมจะมาแจกโค้ดอัปเดตใหม่และจะมารีวิวให้ดูว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโค้ดมีอะไรบ้างนะครับ โค้ดแรกก็จะเป็น หกหมื่น ไลค์นะครับ เราจะได้ coin มา สามหมื่น coin โค้ดต่อไปนะครับ ยี่สิบ คิน เราจะได้มา สองหมื่น coin ครับผม เจ็ดหมื่น ไลค์เราจะได้เป็น spin มานะครับ Lucky Spin นะครับผม Sorry for delay นะครับผมได้เป็น spin มา spin weapon นะครับ สามสิบเอ็ด spin normal นะครับผม อาวุธที่เขาอัปเดตมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม อันนี้เลย Great Sword นะครับผม เป็นของ Berserker นะครับ ดาบใหญ่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับผม ดูซิว่าเราจะได้ Berserker Great Sword หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมจะมาแทนกีตาร์นะครับ ไปเลย Lucky Spin แรก ยังไม่ออกยังไม่ออก spin ที่สองครับ เฮ้ย เฮ้ย Great Sword ออกเฉย กี่ spin เนี่ยสี่ spin ออก เฮ้ย ออกง่ายเกินทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยนะครับผม Great Sword ดาบใหม่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในด่านเลยนะครับผม ด่านที่ผมจะมาเล่นก็ด่านเดิมของผม School Camp Camping นะครับผม ก็ difficulty เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Nightmare เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาอัปเดตมาใหม่ Nightmare จะได้เงินอยู่ที่ สองหมื่น แล้วก็ Hard เราจะได้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน เอ้ย เออหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น Night หมื่นแปด Hard หนึ่งหมื่น แล้วก็ normal ประมาณ สี่พัน นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะบอกอัปเดตคร่าวๆให้ฟังนะครับผมว่ามันมีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่อัปเดตมาก็คืออาวุธเลยนะครับผม เป็นอาวุธของ Berserker ดาบยักษ์นะครับ จะมีการลดเปอร์เซ็นต์การคืน spin สัตว์เลี้ยงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราสุ่มได้ตัวเดิมเขาจะคืน เก้าพัน นะครับ เพิ่มของขวัญสำหรับแพ็คสัตว์เลี้ยงก็คือสามารถกด gift ได้แล้วนะครับผม แพ็คสัตว์เลี้ยง จำกัด spin โชคดีให้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อเกม เพิ่ม boost เพื่อน เพิ่มโอกาส drop เงินนะครับผม เพิ่มรางวัลท้ายเกมก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ โหมดปกติ สี่พัน โหมดยาก หมื่น ฝันร้าย หมื่นแปดพัน นะครับผม แล้วก็มีการปรับการ drop พลังชีวิตในแต่ละระดับความยากนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญสำหรับ monster นะครับ ซึ่งเขาได้ทำการ nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นก็คือการลบการล็อกอัตโนมัติสำหรับซอมบี้บางตัวที่โจมตีระยะไกล เช่นบรอนนี่เชฟ แล้วก็ไอตัวปลาลูกบาสนะครับผมที่แบบตัวโคตรน่ารำคาญนะไม่ไหวจริงนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ buff ความเสียหายต่างๆให้กับอาวุธบางชนิดนะครับ buff คือเพิ่ม nerf คือลด โอเค buff Vampire perk นะครับ เพิ่มระดับการดูดเลือดและเพิ่มความเสียหายเลือดออกแก่ศัตรูนะครับผม buff Killer perk heal ที่มีรัศมีไม่เกิน สิบเอ็ด และพลังชีวิต เจ็ด ครั้งต่อวินาทีก็คือเราจะสามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมในรัศมีไม่เกิน สิบเอ็ด และเราจะได้รับพลังชีวิต เจ็ด ครั้งต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็คือได้เลือดเยอะกว่าเดิม ระยะเวลาของการทำงานก็คือ สี่สิบ วินาทีนะครับ การแก้พวก bug อะไรต่างๆ ก็จะมีการแก้ไขการ teleport ล้มเหลวใน map ก็คือเมื่อวานนะผมมีการกด teleport แล้วมันไม่ teleport ให้คือมันรอนานนะครับ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยนะผมของดาบยักษ์ Berserker นะครับ skill แรกก็คือ เลเซเว่นนะครับผมเป็นการ ฟันแล้วก็ม้วนตัวอย่างนี้เลยนะครับผมโคตรเท่อะแล้วมันตีแบบพอหมุนไปปุ๊บมันมีตีสองฮิตอีกนะครับผมต่อไป skill ที่สองก็จะเป็น Brutal Creep คือฟันรอบตัวประมาณสองทีนะครับผมระยะก็คือกว้างมากเอาผมลืมไม่ดูไปการฟันธรรมดาของผมก็เป็นการฟันแบบเป็นการฟันกว้างมากเลยนะผมแล้วเวลาเราฟันอ่ะมันมันจะแบบ stun อ่ะแล้วมันจะตีเราไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราฟันธรรมดา skill ที่สามก็จะเป็น Waterfall All Three นะครับก็เป็นการ ตะโกนอย่างบ้าคลั่งแล้วมอนก็จะถูก stun นะครับอันนี้ก็จะมี damage เหมือนกันแล้วก็มอนจะ stun นะครับผมแล้วก็ ม้วนตัวก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ พุ่มพุ่มโอเคเคลียร์แบบรวดเร็วทันใจซึ่งผมมี trick มาแจกนะผมนั่นก็คือ trick การลากมอนทุกห้องมารวมกันนะครับผมแล้วก็ฆ่าทีเดียว ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาและ skill ด้วยนะครับจะได้แบบไม่ต้องใช้ skill เยอะแยะเราใช้แบบรวดเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นการลากมอนมาอย่างเงี้ยลากมอนมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ฟึบต้องมีสองห้องเอง เราก็จะลากมารวมกันแล้วเราก็จะกด skill ใส่ตะโกนอย่างบ้าคลั่งนี้ผมแล้วมอนจะ stun อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ skill สบายๆเลยผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์อะ Berserker เอาไป combo กับเพื่อนก็ได้แบบ stun ให้เพื่อนจริงๆอะอาวุธเดียวผมก็แบบผ่านแล้วเนี่ย solo Nightmare เนี่ยอาวุธเดียวผ่านเอาเน็ต ping ทุกคน โอเคผมเมื่อกี้เน็ต ping แล้วก็ลากมอนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ stun ไปหนึ่งทีแล้วก็กด X เพื่อใช้ Brutal Cleave เป็นการฟันรวดเดียวสอง สองฮิตเต็มเดียวผมลากมอนก่อนอันดับแรก จากนั้นเราก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพ่นโดนพ่นพิษยาพิษแล้วก็ปุ่มปุ่มแล้วก็พึบ อุ้ยล้มล้มล้ม แบบตัวนี้น่ารำคาญมากทุกคน คือมันแบบ ถึกไม่พอแล้วมันยังวิ่งเร็วอีกอะดูสิ ดูสิ ถึกจัดแล้ววิ่งเร็วโอ้โหมันวิ่งหนีอะ level complete ครับ ชิวๆอยู่ดาบเดียวก็โซโล่ได้นะผม Nightmare ได้ทีละสองหมื่นบอกเลยว่าฟาร์มเงินรัวๆเราก็ลากเลย ลากทุกห้องมารวมกันนะครับ ไม่ใช่ลดเวลา skill จะได้ไม่ต้องใช้ skill บ่อยมาก stun แล้วก็กด X เพื่อฟันทีเดียวนะครับโอ้โห ping ping เน็ตช้าเกินขออภัยนะครับ ping หมดเลยอะ ping ดูดเลือดโอ้ เอ้า เกือบไปแล้วนึกว่าตก map โอเคจากนั้นเราก็ลากมอนนะครับ ลากมอนลากทุกห้องมารวมกันแล้วก็ฟันทีเดียว เป็น tip trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการประหยัดเวลา skill นะครับจะได้ไม่ต้องใช้บ่อยมาก ตะโกนอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ม้วนตัวม้วนตัวนี้แบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะเพราะมันแบบไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับเราจะเน้นแบบวิ่งไล่ตามมอนดีกว่า skill แรก damage ก็ไม่แรงมากโหเลือดแทบไม่ลดอะตอนเนี้ยคือมันแบบมอนมัน drop เลือดให้เราเยอะเกิน ผมแทบไม่ได้ใช้ perk เลยอะโอเคตอนนี้เราถึงชั้นบนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ใช้ perk ให้ดูแล้วแล้วก็ลากมอนรวมกันเหมือนเดิม เราไม่ต้องแบบรอตีแบบตีข้ามกำแพงแล้วนะเพราะตอนนี้เรา skill เราโหดมากโอเคเดี๋ยวผมเปิด perk ให้ดูนะผมนี่ perk Healer นะครับที่อัปเดตมาใหม่จะเพิ่มรัศมีการ heal ให้เพื่อนด้วย แล้วก็จะ heal แรงขึ้นด้วยนะครับ perk นี้ แล้วเราก็ ปุ่ม stun แล้วก็กด X ม้วนแล้วก็ม้วน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้ามืดหน้ามืดตามัว หน้ามืดตามัวโดนกอหลัง โดนกอหลังเฮ้ย เรามีแค่ดาบเล่มเดียวก็พอแล้วโอ้โหแวมไพร์เต็มเลยทุกคนมันมาดูดเลือดเรา แล้วก็ฟันฟันแล้วก็ โอ้โหถ้าไม่ปีนผมบอกเลยมันหายหมดแล้วอะฮิวแถมฮิวนานด้วยนะครับผมคือแบบเลือดแทบไม่ลดอะเหมือนเป็นอมตะเลยอะเนี่ยตัวนี้น่ารำคาญมาก แล้วก็ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ม้วนโอเคครับผมหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเอายังไม่หมดเอาหมดแล้วหมดละ รอมอน แล้วมันหลอกล่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมอน warp มอน warp เน็ต ping เน็ต ping ก็ฟันฟันโอ้โหถ้าไม่ ping ก็เลือดแทบไม่ลดอะแต่เราก็มาเปิดวิทยุนะครับเพื่อเรียกเฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้วก็เรียกมอนมารวมตัวกันด้วยเราก็ต้องเก็บ ulti เต็มก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยรวมมอนทีเดียวนะครับผมเลือดแทบไม่ลดอะ nightmare อะไรวะเนี่ยอย่างง่ายอุ้ยนี่ไงนี่ไงตัวระเบิดบอมมี่แต่ว่ามันยังไม่ค่อยจับเราโดนแล้วนะครับตอนนี้เอาง่ายๆคือมันไม่ล็อกเป้าเหมือนแต่ก่อนแล้วโอเคผม ulti หลอดเต็มแล้วเดี๋ยวเราล่อมันแล้วก็ค่อยเคลียร์ทีเดียวพร้อมตัวใหญ่เนี่ยนักบาสมาแล้วผมสตีเฟนเคอร์รีในเวอร์ชันซอมบี้นะครับแล้วก็ชิวๆเพราะว่ามันปาไม่แม่นเหมือนตอนแรกละรอยตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มันจะ drop ของโคตรเยอะเลยนะผมอย่างเช่นแบบ spin lucky spin ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะละ คือมันอัปเดตให้มันเล่นง่ายแล้วไงมันก็ drop ไม่เยอะแล้วแต่ก่อนนี่คือ drop อย่างเยอะเลยเราก็รอจนกว่าไอตัวใหญ่ๆมันจะมานะครับแล้วเราค่อยเปิด ulti ทีเดียว เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นเป็นบุญตาว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ นี่มาแล้วตัวยักษ์แล้วเราก็แล้วเราก็นี่ ulti ผมทุกท่านดูดูนะ เอาเอามาแล้วมาละ โหมอนบางหมดมองไม่เห็น ulti เลยแล้วเราก็นี่เห็น passive ไหม strength สามแล้วก็ poison poison ไม่ใช่ flow ไอ วี โอ้โหโอ้โหจะตายเฮ้ยโอ้โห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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาค้างเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ้า ทำไมเน็ต ping อ่ะ เดี๋ยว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 ใช่เหรอเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดี ping เฉยทุกคนงง มีความงง อะไรอ่ะโอ้โหทุกคน เน็ต ping โอ้โหจบแล้ว โอ้โห fail จากจะได้สองหมื่นเหลือหมื่นเดียวโอ้ my god โอเคครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่ในครั้งแรกของ map นี้เนี่ยผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับรู้สึกว่า มันดีขึ้นไหมนะครับผมว่าก็ดีขึ้นอยู่นะเล่นง่ายมากขึ้นแล้วก็อาวุธก็ยังน้อยเหมือนเดิมด่านก็ยังมีแค่สองด่านครับผมก็หากมีอัปเดตอะไรมาอีกเดี๋ยวผมลงคลิปให้ทุกท่านชมนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อ im rich ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ